วันนี้มาพาชมรถเข้าใหม่นะครับ เป็นตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เป็นรถเช่าหมดสัญญาเข้ามานะครับผมของธนาคารนะครับ ที ที บี นะครับที่หมดสัญญาเช่าเข้ามา มีประวัติการเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับ ไม่เคยพลาดการเข้าศูนย์ ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจน ตอนนี้รถวิ่งไปได้เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน นะครับผมเพิ่งเข้าศูนย์เช็คศูนย์ล่าสุดเดือนธันวานี่เองนะครับ เช็คครั้งต่อไป หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ ภายในนะครับถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ แต่ว่ารถยังไม่ได้สปา เดี๋ยวเอาไปสปาอีกทีหนึ่งนะครับผม คันนี้มาในราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ขอภาพ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ใครสนใจอัลติสคันนี้อย่าพลาดคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ วันนี้เราอยู่กับรถเข้าใหม่นะครับ เป็นตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เข้าใหม่นะครับ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ปรับสภาพ วันนี้ขออนุญาตทำรีวิวสภาพดิบให้ดูนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นรถที่หมดสัญญาเช่าเข้ามานะครับ เป็นของธนาคาร ที ที บี นะครับ ที่หมดสัญญาเช่าเข้ามา มีประวัติการเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับ ตรง ตรงนี้จึงมั่นใจแล้วก็วางใจการ service แล้วก็ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ ใช้งานไปได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กว่ากิโลนะครับผม ประวัติการเช็คศูนย์ทุกระยะด้วยนะครับ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่ต้องการออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ก็ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับผม เครดิตดีก็จัดเต็มไปเลยฟรีดาวน์ ผ่อนเริ่มต้นคันนี้เพียงเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับรายละเอียดตัวรถนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดพร้อมกันเลยนะครับ ดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ตัวกระจังหน้าของเขานะครับ เป็นแบบโครเมียมสองชั้น ก็ทรงสปอร์ตนะครับ กระจังหน้าก็เป็นแบบโครเมียม มันจะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างนะครับ ถัดมามาดูในส่วนของตัวไฟด้านหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นไฟ multi reflector มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวที่อยู่ในโคมนะครับ สภาพเดิมนะครับ ถือว่ายังสวยยังใสนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดใหม่กันอีกทีหนึ่งนะครับ ผิวพรรณด้านหน้านะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ มีแค่คราบสกปรกเล็กๆน้อยๆนะครับ ถือว่าริ้วรอยนี่แทบไม่มีนะ ส่วนที่ฝากระโปรงนะครับ ถ้ามองด้วย ผ่านกล้องนะครับ อาจจะเห็นอยู่นะครับนี่ผ่านกล้องนะฮะ มันจะมีรอยสะเก็ดหินอยู่ นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาไปเก็บงานนะครับ ชิ้นนี้ต้องเก็บงานนะครับ ให้มันสวยงามนะครับ แต่ว่าไม่มีผลนะครับ รถคันนี้นะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีตัดต่อมาแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นแค่สะเก็ดหิน เป็นเรื่องปกติของรถใช้งานนะครับ มาดูกันต่อในส่วนของตัวล้อนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบหก อันนี้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะฮะ ขอบ สิบหก ได้ยาง Nexen ยาง Nexen ปี สองพันยี่สิบสอง นี่ครับผม สองพันยี่สิบสอง ภายในโป่งซุ้มล้อ สภาพสวยนะครับ ซีลซิลิโคนชัด เครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้ว เรื่องความอึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมัน นะฮะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้นะครับผม แล้วก็ พับแล้วก็กางออกแบบออโต้เวลาเราล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถนะครับ ดูที่ผิวพรรณตัวรถด้านข้างนะครับ แบบเต็มๆเลยนะครับ นี่ครับ ผิวพรรณถือว่าสวยเลยนะครับ มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับนะ เดี๋ยวเราเก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับ แต่ว่าจุดที่ว่าชนหนักๆไม่มีแน่นอนนะครับ มีแค่ริ้วรอยขีดข่วนตรงนี้ มีแค่ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานนะครับผม อ่ะกระจกตัวประตูนะครับ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีแถบโครเมียม นะครับ สามารถล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถโดยแตะที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ คันนี้เช็คให้แล้วกระจกเดิมแท้โตโยต้ารอบคันนะครับ มั่นใจได้นะรถไม่เคยผ่านการอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับสำหรับภายในนะครับของตัว Altis นะครับ ภายในโฉมปี สิบเก้า โฉมนี้จะได้เป็นโฉม อ่าสีครีมตัดกับสีดำนะครับ มี Push Start Engine นะครับ อยู่ที่ขวามือของพวงมาลัย นะครับ ปรับพับกระจกไฟฟ้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวช่องแอร์เป็นแบบกลมตรงสปอร์ต นะฮะ นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลเมตรนะครับ มีประวัติการเข้าศูนย์อยู่นี่ครับ ประวัติการเช็คศูนย์ รู้สึกจะเช็คล่าสุดเดือนธันวาคมนะครับ ต้องเข้าศูนย์ครั้งต่อไปนะครับ กิโลเมตรที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับผม นะครับ คันนี้ไม่เคยพลาดประวัติการเข้าศูนย์เลยนะครับผมสบายใจได้นะครับ ซื้อรถคันนี้นะครับ ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับ เป็น มัลติฟังก์ชันนะครับ ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับ มี ปุ่มปรับเครื่องเสียงที่ซ้ายมือของพวงมาลัยนะครับ ส่วนเครื่องเสียงได้เดิมโรงงานนะครับ เล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม ได้แล้วก็มีช่องต่อนะครับ ตรงนี้เป็น ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถเสียบต่อตรงนี้ได้นะครับ แอร์ก็เป็นแบบอนาล็อกนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆเลยหมุนมือนะครับ ปรับความเย็น ปรับแรงลมนะครับ แล้วก็ปรับทิศทางลมนะครับ มี power outlet ตรงนี้ สิบสอง โวลต์ ให้ หนึ่ง จุดนะครับ ไว้ต่อ ยู เอส บี เพิ่มหรือว่าจะต่อกล้องหน้ารถก็ได้นะครับ ถัดมามาดูในส่วนของตัวเกียร์นะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับ แบบ เจ็ด สปีด นะฮะ สวย หัวเกียร์ถือว่าสวย ไม่มีลอก ไม่มีร่อน นะครับ คอนโซลด้านหน้าก็ถือว่าสวยนะครับ เดี๋ยวคันนี้เราต้องไปสปากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าโดยรวมนะครับ ตัวรถบอกได้เลยว่าถือว่าสวยเลย นะครับ ความเดิมตัวรถนะครับ กล้าถ่ายให้ดูเลยนะครับ ของเราไม่มีกั๊กนะครับ ก็คือถ่ายให้ดูตั้งแต่รถเข้าใหม่นะครับ ยันรถที่ปรับสภาพแล้ว เบาะหนังนะครับ สีครีม อ่า มันจะดูหม่นๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาไป เอาไปฟอก เอาไปซักกันอีกทีนึงนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปของผมหลายๆคลิปจะเห็นบางคันอาจจะเบาะดูใหม่ อันนั้นคือผ่านการฟอกผ่านการซัก ของเราดูแลแล้วก็ปรับสภาพให้พร้อมใช้งานเลยนะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของโครงสร้างหลักกันต่อนะครับ นี่หัวน็อตคมๆไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมานี่ครับ จุดแปะสติกเกอร์แนบสนิทเรียบเนียนนะครับไม่มีรอยพ่นสีทำสี นะครับซอกหรือประตูเดิมๆแบบนี้หัวน็อตด้านแก้มไม่มีแกะไม่มีขันนะครับประตูด้ายเดิม นะครับตรงนี้เป็นวัสดุบุนุ่มกระจกเป็นแบบไฟฟ้านะครับเป็นออโต้ฝั่งคนขับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์ตอยู่ครบซีลซิลิโคนนะครับแนวตรงนะครับซีลเดิม นะครับเช็คให้ดูโดยละเอียดนะครับเดี๋ยวผมพาเช็คแบบสามร้อยหกสิบองศานะครับเหมือนพาทุกคนเข้ามารับชมรถตัวจริงที่เพชรยนต์กันเลยนะครับ นี่ดูด้านหลังนะครับเบาะสภาพสวยสภาพตึง ไม่มีฉีกไม่มีขาด นะครับแน่นๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปซักเบาะกันอีกทีนึงไปฟอกเบาะซักเบาะให้ไม่ต้องห่วงรถเรา ขายแบบปรับสภาพพร้อมใช้นะครับนี่มีช่องชาร์จ ยู เอส บี ให้ตรงนี้สองจุดนะครับไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ ในส่วนของเพดานก็สะอาดสะอ้านนะครับไม่มีรอยสักยันต์ใดๆ นะครับสวยๆเลย หัวน็อตประตูฝั่งนี้ไม่เคยไขไม่เคยแกะไม่เคยขยับ ประตูด้ายเดิมเช็ครายละเอียดให้ทุกจุดเลยนะครับ นี่ครับแนวซีลซิลิโคนเดิมๆแบบนี้นะครับ ล้อแม็กด้านหลังสภาพสวยนะครับถือว่าล้อแม็กเจ้าของเดิมขับได้ดีนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นคราบสกปรกนะครับไม่ใช่เป็นริ้วรอยอะไรนะครับโดยรวมถือว่าเก็บงานไม่เยอะนะครับเก็บงานเพื่อความสวยงามนะครับแต่ว่ารอยชนหนักไม่มีแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาเช็คตั้งแต่รับรถเข้ามาเลยนะครับคันคือให้ดูกล้าให้ดูเลยนะครับตั้งแต่รถยังไม่ได้ทำนะครับ นะครับด้านหลัง โลโก้ทุกตัวอักษรนะครับอยู่ครบๆแบบนี้นะครับไฟเบรกด้านหลังเป็นแบบ แอล อี ดี ไลท์ไกด์นะครับเป็นเส้นสายขีดยาวนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวสภาพสวยสมบูรณ์ นะครับสวยทั้งสองฝั่งเลย ด้านท้ายก็อาจจะมีเก็บงานตรงนี้เล็กน้อยนะครับ นี่ชี้จุดให้ดูเลยนะครับไม่มีกั๊กไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าทุกจุดนะครับผมสามารถเปิดให้ดูได้นะครับคันนี้การันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้กระจกด้านหลังพร้อมตัวไล่ฝ้า นะครับอ่ะ ด้านหลังล็อกเดี๋ยวขออนุญาตปลดล็อกนิดนึงนะครับ โอเค นะครับนี่สามารถล็อกปลดล็อกได้ที่กุญแจรีโมทตรงนี้นะครับโดยการ กดตรงนี้ค้างไว้นะครับ นะครับภายในก็ถือว่ากว้างขวางได้พอสมควรนะครับเก็บของได้เยอะอยู่นะฮะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์ตอยู่ครบ นะครับรางน้ำเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับไม่มีรอยชนนะครับแล้วก็ น็อตที่ฝาท้ายนะครับหัวน็อตคมๆแบบนี้เลยนะครับ ซีลซิลิโคนแนวซีลซิลิโคนนะครับเดิม น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับดูรายละเอียดตัวรถชัดเจนนะครับเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับสวยงามนะครับไฟเบรกด้านหลังนะครับยังคงเป็นไฟเบรกไฟเดิมนะครับจากทางโรงงานอยู่นะครับ นะครับมาดูผิวพรรณฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ผิวพรรณฝั่งนี้ก็เรียบสนิทนะครับสีก็สม่ำเสมอกัน นะครับได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานทั้งสี่ล้อแล้วก็ระบบดิสเบรกสี่ล้อนะครับแอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบนะครับเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลยนะครับแล้วก็อัลติสถือว่าเป็นรถที่ ช่วงล่างดีหนึบแน่นนะครับขับนุ่มสบายนะครับ นะครับดูในส่วนของ โครงสร้างฝั่งนี้หัวน็อตคมๆไม่มีแกะ ซอกหรือประตูเดิมๆนะครับเม็ดอาร์ตกลมคมชัดนะครับผมซีลซิลิโคนนะครับตรงๆสวยๆแนวเดิมนะครับ อ่ะมาดูรายละเอียดฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นะครับดูซอกหลืบนะครับให้ดูตรงประตูนะครับว่าไม่มีแกะไม่มีขยับ นะครับรายละเอียดตัวรถชัดเจนนะครับ หัวน็อตตรงประตูฝั่งนี้ไม่มีแกะไม่มีขยับเช่นเดียวกันหัวน็อตคมๆไม่มีรอยเครื่องมือช่าง มางัดแงะแกะเกาแล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับตัวนี้เหมือนบัตรประชาชนตัวรถนะครับ ปีสิบเก้าแท้นะครับเป็นรถที่ผลิตเดือนพฤษภาคมปีสองพันสิบเก้านะครับก็ยังเป็นโฉมนี้อยู่นะครับผมนี่เลขเครื่องเลขแชสซีก็สามารถตรวจสอบตรงนี้ได้นะครับผมตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนนะครับยิ่งคันนี้ได้เป็นรถที่หมดสัญญาเช่านะครับมีประวัติการเข้าศูนย์ด้วยนะครับ นะครับพวกแนวซีลซิลิโคนนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ ดูที่เพดานตัวรถหน่อยนะครับ ดูสีผิวนะครับสม่ำเสมอกันนะครับสีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับรถไม่เคยผ่านการแบบกลับหัวพลิกคว่ำมาแน่นอนนะสีเดิมโรงงานนะครับมั่นใจได้นะครับผมมาเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม เปิดห้องเครื่องมานะครับผมบอกได้ว่าห้องเครื่องสวยเลยนะครับนี่คือเครื่องยนต์ห้องเครื่องที่ยังไม่ได้โดนล้างโดนปรับสภาพนะแต่ถือว่าสวยเลยนะครับเหมือนกับโดนที่เหมือนกับรถที่โดนปรับสภาพมาแล้วนะครับนะครับแห้งๆสะอาดมากนะครับผม นะครับภายใน ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มประเก็นยางต่างๆสภาพสวยสมบูรณ์นะครับแล้วก็มาร์คสีแต้มสีโรงงานนะครับอยู่ครบๆเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับเป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรไม่เคยผ่านการติดแก๊สใดๆมานะครับเพราะว่ารถพวกติดแก๊สมาของเราไม่ได้รับเข้ามาอยู่แล้วนะครับนี่เครื่องเดิมๆใสๆแบบนี้ นะครับโครงสร้างรถเม็ดอาร์คฝั่งนี้นะครับตรงเบ้าโช้คเรียงตัวครบสวยงาม แล้วก็น็อตด้านในนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแฟลชนิดนึงนะครับให้เห็นด้านในหัวน็อตตะเข็บเม็ดอาร์คกลมๆแบบนี้นะครับคมๆเห็นชัดๆนะครับน็อตที่ฝาฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีแกะ นะครับแล้วก็แนวซีลซิลิโคนนะครับแนวเดิม จุดแปะสติกเกอร์มอกแล้วก็สติกเกอร์ ข้อควรระวังนะครับอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับแนวซีลซิลิโคนเดิม นะครับรูกลมของตัวฝากระโปรงนะครับคมๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับนี่ฝากระโปรงเดิม ตาปั๊มโตโยต้าชัดเจน นะครับแล้วก็น็อตด้านในเม็ดอาร์ตนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ สวยเหมือนกันนะครับไม่มีชนมาจากด้านใดด้านหนึ่งแน่นอนนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวคานนะครับด้านแก้มแล้วก็ ตัวจุดน็อตที่ อ่าขันตัวไฟอยู่นะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับ คานก็ตรงๆสวยๆ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ นี่คือสภาพเดิมเลยนะครับ หัวน็อตคมๆแบบนี้นะครับผม นะครับรายละเอียดเดิมทุกจุดนะครับ คันนี้ผมรับประกันนะครับ ได้ไปก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับตัว Toyota Corolla Altis นะครับ คันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับ กับการเลขใช้งานเลขไมล์เพียงอ่า หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน นะครับ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ใครต้องการออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ